ร้าน พี่สมคิด
ท่านผู้ชมครับถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปเห็นร้านพี่สมคิดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับถ้ามา ลาดพร้าว 87 ครับต้องมากินสเต็กน่องไก่ <laughs> ไก่ย่างนี่แหละครับ นี่นะครับไก่ย่างแท้ๆเลย ไม่ได้เขาสวนกวางนะแต่เป็นไก่ย่างร้อยเอ็ด นี่เลย ครับ ป้ามลคนดังใจดีครับตามแล้วเมนูน้ำตกครับ ถ้าหลายคนบอกว่าลาดพร้าว 87 อยู่ตรงไหน เลยอิมพีเรียลมา ซอยนี้เป็นซอยทางลัดที่จะไปออก หลายเส้นหลาย มีคนมาสั่งเยอะไหมครับ เรื่อย
วันเรื่อยๆ
อ๋อ นี่เลยครับ หมูน้ำตกครับหอมข้าวคั่วนุ่มๆหมูนุ่มๆไม่รู้หมักยังไงนะครับนุ่มได้ใจเลย หลายรอบแล้ว นะครับ มีไก่น้ำตกไหมครับ
มีค่ะทำได้ค่ะ นี่หมูน้ำตก
อันนี้หมูน้ำตกนะครับไก่น้ำตกก็มีนะครับ โหน้ำลายไหล <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับ ป้ามลคนดังใจดีนะครับ เตาฟู่ๆเลย บอกจะอร่อยต้องไฟฟุบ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 อย่างนี้เลยนะ โอ้นี่มี ผ้าใส่ประจำวันเลยครับพี่สมคิด <laughs> ใส่ประจำวันเลยฮะ <laughs> จันทร์อังคารพุธเลยนะ <coughs> นี่ครับ ถ้ามาลาดพร้าว 87 นะครับต้องมารับประทาน ไทยช่วยไทยนะครับ คนดังเมืองร้อยเอ็ดอาหารอร่อยมากประเภทอีสานตามสั่งนี่สุดๆ เสร็จแล้ว ไม่รู้ใครเป็นคนคิดเนาะว่าน้ำตกทำแบบนี้แบบนี้ ปู่ย่าตายายเนาะ โบราณโบราณเราอุ้ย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  หมูน้ำตกครับหอมข้าวคั่ว นุ่มๆหมูนุ่มๆไม่รู้หมักยังไงนะครับนุ่มได้ใจเลย หลายรอบแล้ว ครับ มีไก่น้ำตกไหมครับ
มีค่ะทำได้ค่ะ นี่หมูน้ำตก
อันนี้หมูน้ำตกนะครับ ไก่น้ำตกก็มีนะครับ โหน้ำลายไหล <laughs> นี่ครับ ไก่จ้า ไก่น้ำตกจ้า เฮ้ยหมูน้ำตกนะครับ รอบแรกนี้ นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับอร่อย มันเป็น herb สมุนไพรนั่นเองนี่ ง่ายๆแบบนี้แต่อร่อย มาแล้วผมต้องสั่งครับ <coughs> โอ้แองว่าอร่อยมากเลยพี่ โอ้ โห บอกแล้วน้ำตกอร่อยอร่อย นี่พัดลมเย็นๆข้าวร้อนๆนะครับ นี่ครับ เนื้อปลาหนึ่งตัว ไก่ย่าง หอมมากๆเลย มีแจ่วด้วยไหมมีจิ้มแจ่วไหมมีไหม
จิ้มอยู่
มีปะ อ๋อ
มีน้ำจิ้มจ้ะ
มีน้ำจิ้มครับ สูตร101ครับ มาขอสูตรได้นะใครจะเอาไปทำเป็นอาชีพเนี่ย
มาเลยครับ
มาเลยมาเลยพระมนใจดี เหมือนเดิมครับ ถ้ามา ลาดพร้าว 87 ครับ ต้องมากินสเต็กน่องไก่ <laughs> ไก่ย่างนี่แหละครับ นี่นะครับ ไก่ย่างแท้ๆเลย ไม่ได้เขาสวนกวางนะ แต่เป็นไก่ย่าง101นี่เลย
อะไรดีคะ
ครับ เมนูวันนี้นะครับ มาแล้วนอกจากไก่ย่างแล้ว ปลาย่างแล้วก็ต้องมี ส้มตำ หมูน้ำตกครับหอมข้าวคั่ว นุ่มๆหมูนุ่มๆไม่รู้หมักยังไงนะครับ นุ่มได้ใจเลย นี่ครับ เนื้อปลาหนึ่งตัว ไก่ย่าง หอมมากๆเลย มีแจ่วด้วยไหมมีจิ้มแจ่ว ร้านป้ามลเป็นไงวันนี้มื้อนี้
อร่อยมากค่ะ
มีอะไรบ้างเมนู signature เลย
ตำไทยค่ะ
ตำไทยใช่ไหม
ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าแซ่บด้วย
ค่ะ
ต้องมาที่นี่ต้องรับประทานทุกครั้งเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลาบปลาดุกค่ะ
ลาบปลาดุกด้วยอ้าวมีลาบปลาดุกด้วย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วลืมสั่งเหรอ เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าคราวหน้า
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับไก่ครับ